สวัสดีครับวันนี้ผมมาไกลถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อพามาชมคันนี้ครับ Datsun ห้าสองศูนย์ Custom ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไก่ สวัสดีครับ
นัดคุยกับบิวไว้ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับตอนนั้นฝนยังไม่ตกเลย
โอ้โหตกที่นี่แทบตกทุกวันเลยครับตอนนี้
กะว่าจะมาถ่ายบ่ายๆเย็นๆแสงสวยๆนะครับ
<laughs> ครับ
แดดร่มลมตก แต่ว่า ต้นเดือนมิถุนายนนะครับตอนที่ผมมาเนี่ย เป็นเข้าหน้าฝนพอดี
โอ้ฝนเลยครับช่วงนี้กำลังชุกเลยครับตกทุกวัน
ให้บิวคุยให้ฟังหน่อยห้าสองศูนย์คันนี้ได้มายังไงครับ
อ่า ช่วงนั้นผมไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพครับก็ไปเห็นเขาโพสต์ใน ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นเฟซนะครับ แล้วก็หน้าเว็บอะไรสักอย่างรถเก่าๆเนี่ยครับก็อยู่อยู่ระยอง ก็เลยติดต่อโทรกันไปว่าเออนัดเจอกันนู่นนี่นั่นก็ไปดูรถ ดูรถไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับก็ จ่ายเงินเลยครับ จ่ายเงินทั้งที่ยางยังแบนอยู่ครับก็ พี่เขาก็บอกว่าเอ้ยขับได้นะขับได้บอกเอาขับได้ผมขับกลับเลยก็ วางเงินหมื่นห้าครับ สภาพรถตอนนี้กับตอนนั้นคือต่างกันฟ้ากับเหวครับเติมลมเติมอะไรเสร็จก็ติดเครื่องครับขับกลับกรุงเทพ น่าจะสองวันสองคืนก็ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพครับน้ำมันประมาณสัก สี่พันได้ครับ น้ำมันจากระยอง
โอ้โห
<laughs> กินเหมือนตักอาบเลยครับผมว่าตักอาบดีกว่าอย่าเรียกซดเลย โอ้แล้วก็ อยู่จอดอยู่กรุงเทพได้สัก น่าจะเกือบปีครับแล้วก็ผมก็กลับ กลับบ้าน กลับมาอยู่สุราษฎร์ขับจากกรุงเทพลงมาสุราษฎร์ สี่วันสี่คืนครับมาพัง เดินทางมาตลอดมา ทุกจังหวัดครับแทบจะเจอช่างทุกจังหวัดก็คือหม้อน้ำเอ่ยปั๊มติ๊กเอ่ย รอบเครื่องนี้เปลี่ยนใหม่แทบหมดครับ สุดท้ายมาจบตัวเองด้วยเครื่องเดิมที่หลังสวนครับ ก็ น้ำแห้งครับพังครับตามสภาพเลย สุดท้ายคือพอไหลลงข้างทางก็ต้องหาละหาบ้านและฝากรถและว่าจะ เอาตัวเองขึ้นรถเมล์แล้วกลับสุราษฎร์เพื่อที่หารถมาลาก สุดท้ายก็เจอบ้านข้างทางครับ ผมก็บอกผมก็เลยเออก็จะเข้าลุนกันช่วยกันลุนกับสองคนพี่ครับไปด้วยกัน ก็จะไปฝากบ้านเขา เขาก็โบกมือใหญ่เลย ไม่มีไม่มีผมว่าเอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีอะไรพี่ก็ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้เขาว่าเอ้ย ไม่ไม่ผมว่าจะมาฝากรถหน่อยพี่เอ้ยไม่ไม่มีบ้านพี่ไม่มีของเก่าเขานึกว่าผมมารับซื้อของเก่าด้วยสภาพรถครับที่ ที่มันโทรมจัดนะครับเขาก็นึกว่าผมมารับซื้อของเก่าผมบอกเฮ้ยพี่ไม่ใช่ผมมาจะฝากรถหน่อย <laughs> รถพัง
ถือว่าเป็น story ของ ห้าสองศูนย์ คันนี้
ใช่ครับ
นะครับ ได้คุยเรื่องรถคันนี้กับใครนี้ต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ
ใช่ครับมันเป็นไดอารี่ของเขาเลยครับ
จาก ห้าสองศูนย์ เดิมๆพอขับมาถึงสุราษฎร์นะฮะ
ครับ
แนวทางที่คิดไว้เลยตอนแรกเนี่ย เราอยากจะทำให้มันออกมาเป็นแบบไหนครับ
ตอนนั้นช่วงของรถถุงลม วี ไอ พี ครับเขาฮิตกันพอดี อะไรก็คือถุงลมช่วงนั้นถุงลมแน่นอนครับก็เลยมาครับถุงลมจัดมาเลยครับโดนถุงลมไปชุดหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นมันเป็นเครื่องที่ผมได้ตัวอีกตัวหนึ่งมาไม่ใช่ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง สี่ ดี ห้าหก เครื่อง Mitsu สองร้อย แล้วก็ประจวบเหมาะคือแพช่วงแพช่วงหลังผมก็ได้ได้มาจากพี่วัดเป็นคนจัดหาให้ของจัมเปอร์คาร์ที่สุราษฎร์
ครับ
ก็เลยได้ช่วงล่างที่ทำเป็นถุงลมถีบ ได้ถุงลมอยู่พักนึง มันเหมือนว่าจะไปด้วยกันไม่ได้ ผมก็เลยได้เครื่องตัวนี้มาพอดีครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะ
ที่บอกว่าจะไปกับถุงลมไม่ได้นะฮะ
มันเหมือน fitment รถมันไม่ได้ครับ พอจะทำให้ล้อแบะ พอแบะปุ๊บมันไม่เข้าเพราะด้วยตอนนั้นมันไม่ได้มีโป่งมีซุ้มแบบนี้ครับมันเป็น body เดิมตรงๆแล้วพอล้อแบะเหมือนเหมือนล้อล้อผมแบบแบะจนสุดแทบจะหักได้เลยครับตอนนั้นนะแต่รูปเก่าๆก็มันก็ยังมีครับ แต่มันดูแล้ว fitment รถมันไม่ได้ครับ ก็เลยมองหาเครื่องตัวใหม่แล้วก็ ประจวบเหมาะครับ พอล้อมันล้นด้วยฐานล้อที่มันกว้างขึ้นก็เลยต้องมาออกเป็นแนวนี้ครับ
จังหวะที่ไปเจอแพของซูบารุพอดี
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นซูบารุตัวไหนครับ
จี ซี แปด ครับตัว
ครับเจอทั้งแพทั้งเครื่องเกียร์ชุดหนึ่งเลยครบชุดเลยนะฮะ
ทั้งหัวเลยครับ ตัดมาทั้งหัวเลยครับตอนนั้น
ยกมาเลย
ยกมาทั้งหัวเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาจะตัดรู้สึกจะเป็นท่อนหัวอย่างนี้ครับแล้วก็ท่อนหลังก็จะเป็นแพหลัง ผมก็เอาแพหลังใส่ในท่อนหัวมาครับแล้วก็ย้ายขนกลับจากกรุงเทพมาสุราษฎร์ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น Datsun ห้าสองศูนย์ขับสี่นะฮะ
ขับสี่ครับตอนนี้ขับคันนี้ขับสี่ครับเต็มระบบครับช่วงล่างเครื่องอะไรผมวางเองหมดครับเพราะทุกอย่างมันอยู่บนบนฐานเดิมบนแพของซูบารุทั้งหมดทุกอย่างจับฐานล้อหมดสามารถตั้งศูนย์ได้เหมือนรถปกติครับคันนี้ครับ
<laughs> ครับ ครับ คือคิดว่าหมูหมูแน่นอนนะ
แต่แต่พอทำไม่หมู <laughs> มันไม่หมูช่วงที่เราจับคัสซีขึ้นมาทำไขว้กับกระบาดเพื่อที่ทำช่วงล่างครับให้ฐานล้อมันตรงกับล้อ ด้วยทุกอย่างครับ มันต้องอยู่ใน มันต้องอยู่ในฐานล้อเดิมและซุ้มล้อเดิมของรถครับเพื่อให้ fitment รถเนี่ยไม่เสียไป
ความกว้างฐานล้อเดิมของ ซี จี แปด เลย
ครับใช่ครับ
ก็จะเห็นว่าล้อจะยื่นพอสมควร
พอล้อล้อผมไม่ได้ลองอะแดปเตอร์เลยครับ
แต่ก็เป็นทรงที่เราชอบอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็เสริมโป่งเข้าไปนะครับก็จะรับกันพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเท่ากับว่าความกว้างฐานล้อไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าความยาวฐานล้อเนี่ยต้องตัดให้สั้นลง
มีการหดเข้ามาครับ
หดประมาณกี่นิ้วครับ
หดผมว่าน่าจะมี สามสี่ นิ้วได้ครับ เพราะมีการตัดเพลาแล้วก็ย่นเข้ามาครับ
เพราะว่าอยากให้ล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งซุ้มล้อเดิม
ใช่ครับ
ความยาวกระบะก็จะเท่าเดิม
เท่าเดิมครับ
นะครับแต่จะเห็นว่า หน้ารถนะครับในช่วงหน้ารถเนี่ยยาวขึ้นเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ อ่าที่หน้ารถยาวขึ้นเพราะว่าผมต้องต่อเพิ่มตรงช่วงนี้ครับ เพราะว่า มันตรงกับเพลาขับหน้าพอดีผมจะเอาขับสี่ของซูบารุเอาไว้เพื่อ เพื่อให้ฐานล้อของล้อหน้าเนี่ยมันเข้ากับ fitment ด้วยครับแล้วก็ช่วงการเลี้ยว เพราะถ้าเราไม่ขยายโป่งหน้าเพิ่มเนี่ยเลี้ยวเราจะติดครับ ยืดประมาณสามนิ้วครับถ้าจำไม่ผิด
ครับ ซุ้มล้อก็จะฟ้างขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
แต่ซุ้มล้อฟ้างนี่พอทำโป่งทรงนี้สวยเลยนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นนะถ้าถ้าด้วยโป่งเดิมเนี่ยครับถ้าอยู่เป็นโป่งอย่างเดียวโล้นๆเนี่ยมันจะดูทำให้แบบล้อหน้าเนี่ยโป่งหน้าเนี่ยมันใหญ่ ก็เลยทำตรงนี้ตัดเข้ามาเพื่อที่หลอกตาให้ดูมันเล็กลง
อ๋อครับ
อ่าครับ
อ่ามีการออก
ทุกอย่างมันจะมีการล้อกันหมดครับ
มีการออกแบบเรื่องของโป่งล้อนะฮะเรื่องของซุ้มล้อด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่คนจัด fitment ด้วยครับสเปคล้อกับยางก็จะเป็น ล้อตัวนี้มัน ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้ fix ว่าจะได้ off ที่เป็นลบขนาดนี้ครับเพราะว่า ผมชอบลายมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นล้อเรโทรเหมือนกันครับก็ในกลุ่มเรโทรของบ้านเราที่ว่าโพสต์โพสต์กันตามกลุ่มครับผมดันไปถูกใจล้อลายนี้พอดี
แล้วออฟเซ็ตเท่าไหร่ครับล้อตัวนี้
ออฟเซ็ตตัวนี้ผม
จำไม่ได้ไม่แน่ใจ
จำไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าล้อชุดเนี้ย ผมได้มาทั้งที่รถผมยังเป็นยังเป็นซากอยู่เลยครับ
คันนี้นะครับต้องผ่านช่างสี่และตัวถังมาถึงห้าคน
ใช่ครับ
ทำไมมันยากขนาดนั้นครับ
มันด้วยผมว่าด้วยลายเส้นที่เขามีครับเนี่ยเหมือนลายเส้นช่วงตัวถังรถเนี่ยครับ มันเป็นเส้นที่แบบรอบคันนะครับ คือถ้าได้ช่างที่แบบไม่ไม่เก่งนะผมว่ามันจะเป็นคลื่นเลยครับถ้าตัวนี้ครับ เราดูได้จากเส้นรอบรถได้เลยครับ เส้นนี้จะวิ่งรอบรถครับมันเป็น มันเป็นอัตลักษณ์ของเขาเลยครับ
ทำจนกระบะเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า
ทำไม่ได้ครับเพราะ
เสียทรงไปเลยเหรอ
มันเหมือนว่ามันมันเสียทรงไปเลยครับ ด้วยทั้งเคาะทั้งปะผุทั้งคือมันเละไปหมดครับ สุดท้ายช่างช่างคนสุดท้ายบอกว่าไม่ไหวแล้วทำไม่ไหวแล้วมัน ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ ยกทิ้งเลยดีกว่าเขาก็เลยตีเหล็กซิงค์เป็นแผ่นให้ผมดูกับตาครับอันนี้ผมเห็นกับตาเลยว่าเขาสามารถเคาะเหล็กเป็นแผ่นธรรมดาให้เป็นกระบะได้ครับเนี่ย
ถ้าเจอช่างคนนี้ตั้งแต่แรกจบไปแล้ว
จบไปแล้วครับจบไปแล้วครับ
<laughs> ครับ
เนี่ยครับ
ตีได้ทรงสวยมากนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าบอกว่าตีขึ้นใหม่จากเหล็กแผ่นเลยเนี่ย
ผมผมจะบอกว่าที่เหลือของกระบะอันนี้ที่เหลือจริงๆก็คือแค่นี้ครับเขาตัดมาแค่นี้ครับ แค่ Datsun เนี่ยครับ
อ๋อ
ตัดแค่ตัวนี้ไว้อย่างเดียวที่เหลือตีใหม่หมดเลยครับ
ครับ เส้นสันข้าด้านข้างเนี่ย ตีใหม่หมดเลย
ตีใหม่หมด ตีใหม่หมดเลยครับตีมือครับอันนี้กับมือชัดๆเลยครับ
พอเป็นแพซูบารุที่ยกมาทั้งชุดเครื่องเกียร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นห้าสองศูนย์คันนี้ก็จะเป็นสูบนอน
ใช่ครับสูบนอนครับ
นะเป็นเครื่องแบบบ็อกเซอร์
ใช่ครับบ็อกเซอร์เต็มระบบครับเทอร์โบลูกเดียว
ครับเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยครับ
โอเคครับ อันนี้จะเป็นเครื่องของเขาเลยครับ วางอยู่บนแพของเขาทั้งหมดครับ ลูกยางของเขาทั้งหมด ทำให้ศูนย์เครื่องไม่เสียด้วยครับ ถ้า ช่วงแรกที่ผมลองขับตอนที่ body ยังไม่วางครับ ถ้าถ้าวางศูนย์เครื่องบิดนิดเดียวเนี่ยจะทำให้เพลาหลังเนี่ยตีกับตัวถังได้ครับ มันจะทำให้เพลาที่ต่อไปด้านหลังเนี่ยทำมันมันจะมีการสั่น เพราะว่าศูนย์เขาไม่ได้
อันนี้เป็นเพลาสองท่อน
ถูกต้องครับของเขาทั้งหมด ก็คือเป็นเพลาสองท่อนแล้วก็จะมีตัวหิ้วกลางของเขา
ครับ
ใช้ของเขาทั้งหมดครับ มันเลยจบที่ของเขาได้เลย จะมี present อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ ด้วยหม้อลมเบรกครับ ผมจะให้มาดูชัดๆเลย หม้อลมเบรกจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ซ้ายมือของผม ทำไมหม้อลมเบรกถึงไม่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ผมก็ได้ความรู้จากรถเต่ามาด้วยพี่วัดที่ให้ข้อมูลผมมาครับ ด้วยถ้าผมเอาหม้อลมเบรกไว้ตรงนี้ก็จะติดทั้งพวงมาลัยและท่อ ผมเลยทำการทำการสร้างตัวถีบย้ายไปตรงนู้นครับ พอเราเหยียบเบรกตรงนี้น้ำมันจะถีบไปตัวนู้นครับ จะไปสั่งเบรกทางฝั่งนู้น เบรกตรงนี้ปุ๊บมันจะถีบน้ำมันเพื่อที่ไปถีบตรงนู้นครับ
อืม
เหมือนระบบของรถเต่าครับ อันนี้ อันนี้ได้ความรู้มาจากพี่วัดครับ อันนี้ก็ผมก็ทำเองเหมือนกัน
แล้วด้วยที่เราขยายไอตัวแก้มข้างออกยืดออกนะครับเพราะนั้นห้องเครื่องก็จะกว้างขึ้น
ใช่ครับ พอดีห้องเครื่องของเขาเลยครับ
นี่ถ้าเราไม่ขยายเนี่ยไม่ยืดห้องเครื่องออกนะฮะ
ติดหม้อน้ำครับ
ห้องเครื่องจะอยู่ประมาณไหนเนี่ยชนชิดกับไอตัวนี้เลย
ชิดหม้อน้ำหม้อน้ำผมจะใส่ไม่ได้ ตอนแรกผมจะเอาหม้อน้ำเนี่ยไปไว้ข้างหลัง แต่ดูแล้วมันเป็นงานใหญ่แน่ และด้วยในกระบะมันก็จะไม่โล่ง ผมก็เลยว่าต้องขยายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ได้ทั้งซุ้มล้อและได้ทั้งหม้อน้ำครับ
เครื่องได้มาก็ใช้แบบนี้เลยมี overhaul มีฟิตใหม่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับได้มาแบบนี้เลย
แล้วได้มี modify อะไรไหมครับ
ไม่ครับ เครื่องเดิมๆเลยครับเดิมๆเลย
เดิมๆเลย
ผมเน้นเดิมคือผมกลัวว่าถ้า modify ปุ๊บเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ชอบรถแรงอยู่แล้วถ้า modify เพิ่มก็จะไปไกลเลยครับคันนี้มันด้วย body รถที่มันไม่น่าจะรับแรงม้ามากๆได้แน่นอนครับก็เลยว่าเดิมๆดีกว่า
ครับภายในคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมชอบภายในมากจริงๆต้องบอกว่าชอบทั้งคันนั่นแหละนะครับในส่วนภายในเป็น Alcantara
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
งานสวยมาก
อันนี้จะเป็นงานทำมือทั้งหมดครับ
ทำในสุราษฎร์นี่เองนะครับ
ทำในสุราษฎร์ทั้งหมดครับนี่สุราษฎร์
ทำไมเลือกเป็น Alcantara สีนี้ครับ
คือด้วยผมชอบโทนส้มแล้วมันเหมือนออกเหมือนหนังกลับครับแล้วแบบ ลายมันใช่ครับและด้วยลายเย็บที่แบบ ผมไปเห็นงานเย็บของของเขามาด้วยแล้วก็ก็เลยเอามาลงที่คันนี้ด้วยครับ ก็เลยจะเป็นงานเย็บอย่างที่เห็นอยู่ครับเป็นงานสวยครับ
อันนี้คุยกับช่างหรือว่าช่างเขาออกแบบให้ทั้งหมดเลยครับ
อ่าผมคุยด้วยครับก็คือผมต้องการให้เกจ ที่ใช้งานเนี่ยอยู่ตรงนู้นก็คือด้วยคอนโซลเดิมของเขาด้วย fix fix มาแล้วด้วยครับคอนโซลนี่จะเป็นทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นของเดิมของรถจะอยู่ครบทุกชิ้นคันนี้นะครับผมเก็บ เดิมทั้งหมด ด้วยคอนโซลที่มัน fix มาตรงนู้นจะเป็นรูเก๊ะด้วยรูเก๊ะเขาหายไปด้วย ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเกจ Defi ทั้งหมดเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลย ช่างก็เลยจัดออกมาแบบนี้เลยครับด้วยเครื่องเสียงเอยอะไรเอยก็จะลงตัวของเขาแบบนี้เลย หลังคาด้านบนก็จะเป็นงานเย็บที่เป็นงานโชว์ของทางร้านเขาอยู่แล้วด้วยครับก็ ก็มาอยู่ในคันนี้ด้วยครับส่วนหนึ่ง
นอกจากสุดที่ใช้ Alcantara แล้วนะครับเรื่องรายละเอียดงานดีมาก
ครับ ใช่ครับก็อย่างอย่างที่เราเห็นเลยครับงานโอเคมากครับ อันนี้ อันนี้ก็ผมว่าน่าจะอยู่กับคันนี้งานคันนี้น่าจะเสร็จมาน่าจะสองสามปีแล้วครับก็ด้วยสภาพสองสามปีก็ยังอยู่ดีครับ
มันมีความวินเทจอยู่นะครับ
อย่างที่เห็น ใช่ครับ
ดูอย่างงานประตูข้างนะแผงประตูข้างนะครับ
ใช่ครับ
จะมีพวกหมุดนะฮะหมุดเงินอยู่แล้วดูพวก รอยปั๊มรอยเย็บพวกนี้นะฮะ
ครับ
คลาสสิกมากเดิมห้าสองศูนย์มันมี เก๊ะตรงกลางไหมฮะ
ตรงกลางไม่มีครับจะเป็นเก้าอี้โซฟาตัวเดียวเลย ยาวเลย
อ๋อเป็นเบาะโซฟานะ
ใช่ครับเป็นโซฟาตัวเดียวยาวเลยแล้วก็เกียร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ แต่ด้วยคันนี้คือผมต้องทำตรงตรงกลางให้มันนูนขึ้นมาเพื่อที่มันเป็น เป็นเพลาไปขับขับเพลาหลังครับมันก็เลยต้องสูงขึ้นมา
อ๋อต้องทำเป็นอุโมงค์นะฮะอุโมงค์เพลา
อ่าทำหลบเพลา ใช่ครับทำเป็นอุโมงค์หลบเพลาไปก็เลยมาเข้ากับเก๊ะชุดนี้พอดีครับ
แล้วก็ใส่เบาะเรโทรนะครับ
ใช่ครับบอเลโทครับ
คันมันจะเล็กๆหน่อยนะ <laughs> ภายในเนี่ยฮะภายในมันจะเล็กๆหน่อยถ้าเล็กกว่านี้นิดเดียวนี่ลำบากแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ด้วยมีแต่คนมองครับว่าเอ้ยผมตัวใหญ่นะ ผมตัวใหญ่ไซส์ร้อยแปดสิบทำไมเข้าไปขับรถคันเล็กได้ด้วยสภาพที่ผมทำเอาไว้ครับ
เดี๋ยวบิวนั่งให้ดูหน่อย
อ่ะได้ครับ มันจะเป็นเป็นอุโมงค์ที่แบบผมขับพอดีของผมเลยครับเนี่ยครับผมก็จะขับพอดีของผม จะเป็นจังหวะของผมพอดีครับ
สองคนนั่งสองคนกับแฟนแต่แฟนน่าจะนั่งสบายกว่า
ใช่ครับ สบายกว่าครับ <laughs> แล้วผมด้วยต้องผมต้องเหยียบแต่ ด้วย ด้วยที่ผมทำเองด้วยส่วนหนึ่งก็เลย ทำไปวัดไปครับเพื่อที่ให้ผมเข้าไปขับได้
ครับ
นี่ก็